พี่น้อง ชาวเกษตรผสมผสานนะมันไม่มีอะไร perfect อย่างที่คิดหรอกนะ เนี่ยครับเพาะต้นไม้ไว้ เพาะต้นไม้ไว้ นี่ก็เป็นมะขามเทศยักษ์นะ ยังใหญ่ครับฝักยังใหญ่เราซื้อมากินนะแล้วเราก็เอามาเพาะ นี่ก็ เขาเรียกอะไรนะละมุดยักษ์ <laughs> ทุกอย่างยักษ์หมดคือเราไปซื้อลูกใหญ่ๆในตลาดสีเมืองมานะแล้วเราก็มากินดู รสชาติดีเราก็เพาะเม็ดไว้ เพาะเม็ดไว้ มันไม่มีอะไรที่มันจะอะไรสวยหรูแบบประเภท โลกสวยไม่มีหรอกนะ ไม่มีหรอกทำไปเรื่อยๆไม่ต้องไปนั่งขังคอกับมันมากทำไปเรื่อยๆนี่ก็เป็นหน่อไม้ที่ ไม่ใช่หน่อไม้สิ กอลวกที่ผมชำมาไว้ มันเฉลี่ยคัดออกมาแล้วที่ดีๆก็ได้30 กว่านะพี่น้องได้30 กว่า ไอ้ที่แย่ๆนี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันเนี่ย นี่ก็ยังคัดออกไว้ อันนี้ก็อาจจะไม่รอดก็ได้นะอาจจะมีบ้าง ก็อาจจะมีบ้างแต่ไอ้พวกนี้เราก็คัดออกมาแต่ก็ยังคิดว่ายังมีสิทธิ์อีกนะในเนี้ย คิดว่าครึ่งต่อครึ่งพี่น้องนะทุกอย่าง มันไม่มี perfect หรอกอย่างที่เราไปซื้อเขานะ เขาทำตามกระบวนการเป๊ะแล้วพี่น้องไปถ้าพี่น้องไปซื้อก็แอบสังเกตข้างๆเล้าเขาเรียกอะไร เล้าบ่มหน่อเขาด้วยนะว่า มันมีไอ้ซากปรักหักพังแบบนี้ของเขาอะกองอยู่ไม่ใช่น้อยๆนะพี่น้องกว่าเขาจะขายให้เราได้หน่อละ50 บาท เขาก็ มีซากปรักหักพังอย่างเงี้ยมากมายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นละ ทำเกษตร ไม่ต้องโลกสวยหรอกไม่มีหรอกพี่น้องเอ้ยไม่มีหรอก มันมีผิดพลาดตลอดเวลา มันไม่มีคำว่า 100% หรอก แค่50-60มันก็ยิ้มตายห่าแล้วพี่น้องเอ้ย